สวัสดีครับ ผมนายทวิโชค มัชชาชีพ เป็นผู้รับการฝึกหลักสูตรเตรียมเข้าทำงาน สาขาช่าง ควบคุมเครื่องกัด และเครื่องกลึง ซี เอ็น ซี วันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการปิด การเปิด การเข้าศูนย์หรือ reference เครื่องกัด ซี เอ็น ซี ยี่ห้อ Mazak รุ่น Mazatrol หกสี่ศูนย์ เอ็ม ห้า แกน มีขั้นตอนดังนี้ครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ เปิดลมครับ เปิดเลยครับ ขั้นตอนที่สองนะครับ เปิด Main Power Switch นะครับ บิดไปที่ On ครับ บิดเลยครับ ขั้นตอนที่สามนะครับ กด Power On ครับ กดเพื่อเปิดเครื่องครับ กดเลยครับ เมื่อหน้าจอเปิดแล้วนะครับ ให้สังเกตที่ตัวสีแดงนะครับ ที่เขียนว่า emergency stop นะครับ ให้เรามาที่ปุ่มนะครับ ชื่อว่าปุ่ม emergency stop นะครับ ให้บิดไปทางขวาครับ บิดเลยครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ กดที่ปุ่ม reset นะครับ แล้วสังเกตตรงหน้าจอนะครับ ไอ้ตัวสีแดงนะครับ ที่เขียนว่า emergency นะครับ มันมันหายไปแล้วนะครับ เราให้สังเกตที่หน้าจอนะครับ ว่ามันยังไม่เข้าศูนย์นะครับ เดี๋ยวเราจะทำให้มันเข้าเอาศูนย์นะครับ โดยการ กดที่ Z ครับ ลบ Z นะครับ กดเลยครับ นี่ครับ มันจะขึ้นจุดแดงๆนะครับ แสดงว่าแกน Z ของเรามันเข้าศูนย์แล้วนะครับ ต่อไปครับ กด X ลบครับ นี่ครับ X ลบครับ เข้าเข้าสู่แล้วนะครับ ต่อไปครับ กดแกน Y ครับ Y ลบครับ ต่อไปนะครับ กดที่ แกน A ครับ กดเลยครับ ต่อไปครับ กดที่แกน C นะครับ นี่ครับ แกนทุกแกนนะครับ เข้าเข้าศูนย์หมดแล้วนะครับ